สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับแนะนำเกมลดราคาในรอบนี้นะครับ ในรอบนี้จะใช้ชื่อโปรว่า Ready Set Play นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบ เดือนกันยายนนี้นะครับ รอบนี้มีเกมน่าสนใจหลากหลายเกมนะครับ แล้วเราจะคัดเกมที่น่าสนใจในรอบนี้มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
A page of text written with a typewriter. Someone's been watching us.
How do you run from an idea? From a story that lives in your head?
มากันที่เกมแรกครับกับ Alan Wake ภาค สอง นะครับ ตัวนี้รอบนี้ลดราคาเยอะพอสมควรนะครับ เป็นตัว Deluxe Edition แล้วก็จะได้ตัว ดี แอล ซี เนื้อเรื่องเพิ่มอีก สอง ตัวนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นภาคแรกนะครับ ก็สามารถเล่นภาค สอง ได้อย่างเพลิดเพลินนะครับ เพราะจะมีการ recap ภาคแรกนะครับ พูดถึงภาคแรกแล้วก็เนื้อเรื่องเข้าใจง่ายครับ ส่วนภาค สอง ก็จะเป็นเกมยกระดับจากภาคแรกไปพอสมควรเลยนะครับ ทั้งความดุดันความโหดร้าย แอคชั่นต่างๆมากมายนะครับ ใครชอบเกมแนวระทึกขวัญอย่างนี้ก็ถูกใจกันได้แน่นอนครับ
I can't find my way back home since I fell down this rabbit hole.
มากันที่เกมต่อมานะครับ เป็นเกมอินดี้ที่น่าสนใจนะครับ อย่าง Carrion นะครับ ราคาเกมก็น่ารักนะครับ ส่วนตัวเกมก็คุณภาพเกินราคานะครับ เราจะรับบทที่เล่นเป็นเอเลี่ยนที่หลุดจากห้องทดลองนะครับ เราคอยไล่กินคนที่อยู่ในศูนย์วิจัยนะครับ แล้วก็สืบหาเนื้อเรื่องเรื่องราวว่าทำไมเราถึงโดนมนุษย์จับขังไว้นะครับ ก็ถ้าใครชอบแนว Metroidvania ราคาน่ารัก เกมสไตล์ภาพดุดันแบบนี้ก็จัดไปครับเกมต่อมานะครับ จากมังงะชื่อดังระดับโลกนะครับ กับนารูโตะภาคล่าสุดนะครับ นารูโตะ X โบรูโตะนะครับ จะเป็นการรวมนารูโตะทุกภาคนะครับ ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสี่ แล้วก็จะมีในเรื่องเสริมของโบรูโตะนะครับ ก็ผู้เล่นสามารถเล่นนารูโตะตั้งแต่วัยเด็กยันถึงตอนจบได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการเล่าเรื่องสั้นๆนะครับ ไม่ได้ยาวเหมือนภาคหลัก ภาคหนึ่ง สอง สาม ที่ต้องเป็นเป็นกึ่งๆ Open World นะครับตัวนี้ก็รวมตัวละครให้เล่นได้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนะครับ ก็สามารถเล่นสู้กันเองหรือเนื้อเรื่องแล้วก็ต่อออนไลน์ได้นะครับ สำหรับใครเป็นแฟนนารูโตะ แล้วก็หาเกมต่อสู้ดีๆ ก็เกมนี้ก็ถูกใจแน่นอนครับ และที่สำคัญตัวเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อยากได้เล่นเกมต่อสู้สองคนที่กดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องจำปุ่มอะไรมากมาย เกมนี้ก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับ
And so began their journey on a path with no end.
We have much to discuss. I want you to know the fear that is coming. This is the beginning of the end for you, Dark Knight.
มาต่อกันที่เกมแอคชั่นสุดมันนะครับ กับ Batman Arkham Collection นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรวมเกม Batman สามภาคนะครับ ตั้งแต่ Batman Arkham Asylum นะครับ Arkham City แล้วก็ Arkham Knight นะครับ ตัวเกมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าทำออกมาได้โคตรดีมากเลยครับ ใน สาม ภาคนี้ แล้วก็รวม ดี แอล ซี แบบจัดเต็มนะครับ เล่นกันจุใจเต็มอิ่มนะครับ ตัวละครเนื้อเรื่องต่างๆ มีให้เล่นเยอะมากมายนะครับ ในราคาที่โคตรจะคุ้มนะครับ ใครหาเกมแอคชั่นดีๆ ก็จัดไปเลยครับ เกมนี้ไม่
Buddy.
I believe that was the idea.
Don't be a stranger. You're always welcome here.
แนะนำเกมดุดันไปเยอะคราวนี้เราจะขอเปลี่ยนแนวมาเป็นแนวปาร์ตี้มานะครับ กับเกม Overcooked All You Can Eat นะครับ ตัวเกมตัวนี้จะเป็นตัวเกมรวมภาค หนึ่ง ภาค สอง นะครับ เข้าไปในภาคเดียวกัน แล้วก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นโหมดออนไลน์นะครับ แล้วก็พวก costume เสื้อผ้าหน้าผมแต่งของเยอะนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เด็ดก็คือจะเพิ่มด่านใหม่ๆเข้ามาให้ผู้เล่นได้เล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมได้ปรับปรุงภาพนะครับ แล้วก็ frame rate ให้ถึงที่สุดเลยนะครับ เล่นลื่นไม่มีสะดุดแน่นอนครับ ใครที่มองหาเกมเล่นกับเพื่อนๆนะครับ อยากจะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นก็เกมนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ รับรองเพื่อนรักเพื่อนหลงแน่นอนนะครับ
Everything I've done, I've done for my family.
For the last ten years, all I done was kill. I killed for my family.
กลับมาต่อกันนะครับกับเกม Mafia Trilogy นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเกมรวมเกม Mafia ภาค หนึ่ง สอง สาม นะครับสำหรับใครที่เห็นภาคใหม่อย่างภาค Old Country ที่เพิ่งออกนะครับ แล้วอยากสัมผัสเนื้อเรื่องของมาเฟียนะครับ ก็ไปลองหาภาคเก่ากันดู หนึ่ง สอง สาม เนี่ยราคาถือว่าสวยเลย แล้วก็ได้คอนเทนต์แบบจุใจทุกอย่างนะครับ ใครอยากสัมผัสช่วงชีวิตแก๊งสเตอร์นะครับ แบบหนัง Godfather นะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่เข้าถึงแล้วก็มีให้เล่น สาม ภาค เล่นกันยาวๆจุใจนะครับ แล้วก็ไปต่อกันได้กับ Old Country เลยนะครับ
Family and who you're born with is who you die for.
มาต่อกันที่เกมชื่อดังนะครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องเคยเล่นมาไม่หนึ่งภาคก็ต้องสองภาคนะครับ กับเกม Resident Evil นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรวมภาค สอง สาม แล้วก็ สี่ Remake นะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่ารวมคอนเทนต์เด็ดๆมาครบเลยนะครับ อย่างภาค สี่ ก็จะเป็นตัว Gold Edition ที่จะมีตัวเนื้อเรื่องของ Ada นะครับ ภาค สอง ก็จะเป็นตัว Deluxe นะครับ มีเพิ่มชุด มีเพิ่มอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเกมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่ามันเจ๋งโคตรๆเลยนะครับ ทุกภาคที่ออกมาในตัวรวมนี้ก็จะเป็นตัวรีเมคทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราเล่นในอดีตแล้วเราชอบเกมนี้มาก ก็แนะนำว่าต้องไปหามาเล่นกันให้ได้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าใน สาม ภาคราคาพันนิดๆเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ กับคอนเทนต์ที่ได้มา ก็เป็นเกมที่ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่ามันเจ๋งแค่ไหน แล้วก็ภาค สี่ ก็ทำออกมาได้ดีสุดๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแล้วรอลดราคามานานก็ถึงเวลาที่เหมาะที่จะต้องจัดแล้วล่ะครับผม
Get ready.
That will be our last.
Sam, I'll be waiting for you on the beach.
แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือเกม Death Stranding นะครับ เป็นตัว Director Cut นะครับ ออกให้เฉพาะ พี เอส ห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาจากตัวเกมหลักนะครับ ก็จะมีของใหม่ๆมากมาย พวกตัวมอนสเตอร์ใหม่ๆ อาวุธใหม่ แล้วก็พวกยานพาหนะต่างๆ สิ่งก่อสร้างใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะมี อ่า area ใหม่ mission ใหม่ๆ ของเพิ่มเยอะแยะนะครับ การปรับปรุงการเดินการออกอาวุธอะไรหลายๆอย่างนะครับ สำหรับใครที่สนใจภาคสองอยู่แล้วแบบอยากลองเล่นภาคสอง แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันต่อกัน แล้วก็ทางที่ดีแนะนำควรเล่นภาคหนึ่งก่อน เพื่อที่จะได้รู้แนวเกมว่ามันเล่นยังไง แล้วพอไปเล่นภาคสองมันจะรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้นมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบเกมนี้มีอยู่สองประเภทคือถ้าชอบก็ชอบเลย ไม่ชอบก็คือเกลียดไปเลย แต่ผมอยากแนะนำให้ไปเล่นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ดีมาก ภาคสองนี่ยอมรับเลยว่ายกระดับจากภาคแรกมาอย่างมากมายเลย พอเล่นภาคสองปุ๊บรู้สึกว่าเขาใส่ใจแล้วก็ใส่สิ่งอื่นๆที่เราต้องการที่มันจะต้องมีในภาคแรกแต่มันไม่มีทุกอย่างเขาใส่มาในภาคสองหมดเลยครับ สำหรับใครชอบฮิเดโอะ โคจิมะเกมนี้ก็เป็นที่ถูกใจแน่นอน แม้ว่ามันจะดูประหลาดๆช่วงแรกๆไปบ้าง แต่คุณจะเข้าใจเมื่อคุณเล่นไปถึงจุดๆหนึ่งเอง
I'll be waiting for you on the beach.
ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมที่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าพวกนี้ ราคาดี แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันให้คุณภาพเกินราคา ก็อาจจะต้อง ลองดูนะครับสำหรับใครชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถบอกกันได้ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม